สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเสียบนะครับเสียบยอดต้นมะม่วงนะครับ ยอดมะม่วงนะฮะซึ่ง มะม่วงนะครับ เราทำการ กินผลมะม่วงนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะเราก็มาเพาะนะครับ เพาะเม็ด เพาะเม็ดในถุงนะครับ ในถุงของเรา หลังจากที่ต้นเริ่มโตแล้วนะครับนะโตได้พอสมควรนะครับนะเราก็ทำการเสียบนะฮะเสียบยอดนะครับ เพื่อ จะเอายอดพันธุ์ดีนะครับ มามาเสียบกับต้นนะครับนะ ต้นพันธุ์นะครับที่นิยมนะครับ เป็นต้นต่อนะครับ ก็คือมะม่วงบ้านๆเราเนี่ยนะฮะเพราะว่ามะม่วงบ้าน จะหากินเก่งนะครับทำให้ ส่งยอดนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งพันธุ์ดีของเราเนี่ย เลี้ยงต้นได้ดีนะครับ นะ วันนี้นะครับ เราเลือกนะครับ ยอดพันธุ์นะครับ ที่ ที่เราซื้อมานะครับ ซื้อตาม ร้านเกษตรนะครับร้านเกษตรทั่วไป เราก็มาทำการ เสียบนะครับ เสียบยอดนะครับ ก็ เลือกนะครับเลือก นะต้น ต้นพันธุ์ นะครับ กับยอดพันธุ์เนี่ยให้ ให้ใกล้เคียงกันนะครับ ขนาดใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เท่าที่เราพอเลือกได้เนาะ นะครับ อันนี้ผมใช้ยอดของ แดงนะครับ แดงจักรพรรดินะครับ มาทำการเสียบนะครับ ครับยอดนะครับ ยอดที่เราเสียบนะครับ ที่จะมาใช้ในการเสียบนะครับ เมื่อก่อนนี้ เราไปซื้อนะฮะซื้อต้นนะครับ จากร้านเกษตรนะครับ เมื่อก่อนนี้ต้นหนึ่งแพงนะครับ ผมเคยซื้อต้นนะต้นใหญ่ประมาณต้นละห้าร้อย นะครับ พอเราปลูกนะฮะซื้อมาต้นเดียวนะฮะไม่ต้องไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ พอซื้อมาแล้วเราปลูกนะประมาณหนึ่งปี นะครับหนึ่งถึงสองปีนะฮะ นะปีแรกเนี่ยยังไม่ได้ลูกนะฮะยังไม่ได้กินนะครับ มันก็เริ่มแตกแตกยอดนะครับ ประมาณปีที่สองเนี่ยที่เนี่ยเราจะเริ่มได้กินนะครับ พอเราเริ่มได้นะได้กินลูกแล้วนะฮะ เราก็จะมียอดนะครับที่จะใช้ในการที่จะเสียบ นะครับ ส่วนใหญ่ผมไปที่ร้านเกษตรผมจะซื้อนะครับ ซื้อแค่ ต้นนะต้นหรือสองต้น นะครับ เพื่อมาต่อยอด นะต่อยอดของเรา นะ พอเราได้กิ่งนะกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เราก็มา มาเสียบนะครับ หรือไม่งั้นเราก็ ไปตามนะหมู่บ้านนะครับพอดีออกเยี่ยมนะเยี่ยมคนไข้ นะเราก็เห็นมะม่วงนะครับของเขาโอ้ต้นสวยนะครับเราก็ขอนะขอยอด นะ ยอดสักสองสามยอดนะครับมามาเสียบ นะครับ นะเพราะว่าพอเรากินมะม่วงตัวนี้มะม่วงนี้อร่อยนะฮะเราก็เอายอดมาเสียบนะครับเพื่อจะขยายต่อ นะครับโดยใช้ตอที่เรามีอยู่นะครับเรามาดูนะฮะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการที่จะ เสียบยอด นะครับเสียบยอด ต้น มะม่วงเรานะครับ นะ ก็ กรรไกรนะฮะหรือจะเป็นมีดคมก็ได้นะฮะมีดที่คมๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็มีดที่ใช้สำหรับในการที่จะปาดนะครับ มีดนี้ต้องใช้แบบมีดที่คมนะครับอาจจะเป็นมีดมีดคัตเตอร์นะครับใบมีดคัตเตอร์นะครับอันนี้ เป็นมีดที่ ที่ใช้นะครับสำหรับการปาดโดยเฉพาะนะฮะซื้ออันนี้ผมซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับอันนี้ไม่ได้แนะนำ ไม่ได้โปรโมทร้านนะครับนะฮะแต่ว่าของเขามีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับที่เหมาะนะครับที่ใช้สามารถใช้ในการเกษตรได้นะครับ นะครับต่อมาก็จะเป็น เทปนะครับเทปพลาสติก นะครับที่ใช้ ทำการพันนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับสวนะครับก็คือแว่นตานะครับ นะเพราะว่า ปัญหาพออายุเยอะๆหน่อยหนึ่งสายตายาวนะครับมองใกล้ๆไม่ค่อยชัดนะต้องใช้แว่น อ่า พอเราเลือกต้นได้นะครับนะต้นที่ สวยได้ขนาดนะครับก็ทำการตัดนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับตัดเลยนะครับ กรรไกรต้องคมนะฮะชึบเดียวฮะขาดอ่า อ่าหลังจากนั้นนะฮะ เราก็เลือกเลือกกิ่งนะฮะ กิ่งกิ่งที่จะเสียบนะครับนะ วันนี้ใช้ ใช้กิ่งนะครับพอดี มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่ที่ผมเลือกมาวันนี้นะฮะก็คือ สายพันธุ์ อาร์ ทู อาร์ ทู อี ทู นะครับกับ แดงจักรพรรดินะฮะ อาร์ ทู อี ทู กิ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพอดี มันเพิ่งแต่เริ่มนะครับ ออกออกดอกนะครับแล้วก็เพิ่งออกผลนะครับ พอเสร็จแล้วอ่า มันแตกไม่ค่อยสวย นะครับแต่ว่า ของแดงจักรพรรดินะฮะ กิ่งที่มันไม่ไม่ได้ คือไม่ติดดอกเนาะนะ มันก็ก็สวยอยู่นะครับ ก็ทำการแต่งนะครับแต่งไอ้ที่เป็น ตัดมาเสร็จแล้วเราต้องต้อง ตัดใบทิ้งนะฮะ ทำการตัดนะครับตัดก้านออกเลยนะฮะให้ชิดนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะฮะมัน มันจะโดนความชื้นแล้วมันเน่า ตัดออกให้หมด นะครับแต่ยอดยังเก็บไว้อยู่นะฮะเนี่ยตัวยอด ยอดยังเก็บไว้ นะ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เอาเทปนะฮะ เทปพันยอดเลยนะฮะ คือไม่ได้ใช้พาราควินนะฮะ พาราฟินอ่ามันเป็นเป็นพลาสติกชิ้นหนึ่งนะครับที่ ที่พันยอดนะค่อนข้างจะเหนียวแต่ พาราฟินค่อนข้างจะแพงนะครับผมก็ใช้เป็นพลาสติกนะครับพัน นะครับ พันให้มิดเลยนะฮะ พันต่อเอ้ยพันยอดนะครับขออภัย นะครับแน่นๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ไม่ให้มันระเหย นะครับไม่ให้มันคายน้ำนะครับ ใช้แบบ ควบควบแน่นได้ไหมได้ฮะแต่ ที่ผมลองดูแล้วสู้ แบบพันยอดไม่ได้นะฮะ พันโดยพลาสติกเนี่ย จะติดอัตราติดดีกว่าดีกว่าใช้การ ควบแน่นนะฮะเพราะเคยทำควบแน่นแล้วส่วนใหญ่แล้วเจอความชื้นนะฮะแล้วก็เน่า พันเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ มาดูที่ตอเรานะฮะตอ ที่เราตัดไปนะฮะ นี่ ปาดเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม นะ แล้วก็ปาดอีกข้างหนึ่ง แกนกลางฮะจะเป็นเหมือนรูปลิ่มนะครับ ไม่เอานะฮะทิ้ง นะครับ ส่วนยอดของเรานะฮะ ปาด เป็นรูป ลิ่มเหมือนกันนะครับปาดหนึ่งที สองทีนะครับ ดูนะฮะ เสร็จแล้วก็ ตรงปลายนี้นะครับตัด มันก็จะเป็น แหลมนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ เสียบ เสียบเข้าไประหว่างร่อง ที่เราปาดไว้นะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ เอาให้สนิทนะครับ นะ แล้วก็ใช้เทปนะฮะเทป ที่เรามีอยู่ พัน นะครับพัน พันให้แน่น พันไปเรื่อยๆนะครับพันให้แน่น ไม่ให้ไม่ให้ลมเข้านะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าด้วย นะแล้วก็พันรัดนะครับให้แน่น แล้วก็พันอีกรอบหนึ่งนะครับ พันรัดให้แน่นอีกรอบหนึ่ง เป็นสองทบนะ เราก็จะได้นะครับ ยอด นะครับที่เราเสียบไว้นะอย่างนี้ นะทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ ถ้าตรงยอดเนี่ยครับมี ตรงปลายเนี่ยมีการแตกยอด เขียวนะตุ่มๆแสดงว่าติดนะครับแต่ถ้ายอดนี้เหี่ยวและตายนะครับแสดงว่าการเสียบยอดของเราในครั้งนั้น ไม่ติด นะครับ นะ เราก็ ตัดทิ้งนะครับ ตัดตรงโคนนี้ทิ้ง นะตรงนี้ แล้วเราก็เสียบใหม่นะฮะเสียบใหม่ นะวันนี้นะครับ ก็ได้มารู้จักนะครับการเสียบยอดนะครับของมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ ทำไมถึงเมื่อก่อนเนี่ยไปหามะม่วงป่านะครับแต่ปัญหาก็คือต้นมะม่วงป่านะฮะ เปลือกนะครับบาง นะครับและเนื้อข้างในมันแข็งนะครับเวลาเราเสียบ การติดน้อยมากนะผมเคยลองแล้วมันไม่ไม่ไม่ค่อยติดนะครับผมก็ใช้เป็นมะม่วงเหมือนมะม่วงบ้านพันธุ์พื้นบ้านทั่วไป นะครับที่เรากินนะครับแล้วเราก็ เหลือเม็ดไว้นะเราก็มาเพาะนะครับที่จริง หลายๆต้นนะครับ นี่เป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะฮะแต่ว่าผมเพาะไว้นานจำไม่ได้ว่าพันธุ์ไหนนะฮะก็เลยเอามาเสียบนะครับ เพราะเรารู้ว่าว่ายอดที่เราเอามาเนี่ยคือยอดพันธุ์ไหนนะฮะแต่ว่าต้นมะม่วง นะหลายๆพันธุ์เนี่ยพันธุ์ดีฮะแต่ ไม่รู้นะครับว่า สายพันธุ์อะไรนะจำไม่ได้ ก็เลย เอามาทำตอนะฮะทำตอเสียบเสียบยอดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะทุกท่านนะที่ติดตามชมนะครับ วิธีการ เสียบยอดมะม่วงนะครับ นะหรืออีกหนึ่งเรียกว่า เสียบ เสียบกลางนะครับ ผมเคยก็มีวิธีการก็คือเสียบข้างนะฮะเสียบข้างก็ได้นะครับผมเคยทำนะฮะทั้งทั้งเสียบยอดและเสียบข้างในในต้นเดียวกันนะครับ ก็ติดเหมือนกัน